ใจทิ้ง สามสี่หนึ่งสองสามสี่หายใจเข้า หายใจออกหนึ่งสองสามสี่หยุด พัก สามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุด อ่า สามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุด หายใจทิ้งนะเต็มตัว สามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่เป็นไร พยายามอย่าอย่าดึงลมไปแรงมากแล้วก็ปล่อยลมก็อย่าแรงมากเกินไปนะอ่ะเต็มตัวหายใจทิ้งนะ สามสี่ หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะได้สิบสอง